ข้าวกันจ้า น้ำพริก ผัดผักบุ้ง ไข่เจียว ปลาเค็ม วันนี้ตื่นมาเป็นคุณนายเลย ป้าทำกับข้าวไว้ให้ สบายสบาย กินข้าวกันจ้า น้ำพริกอร่อยไหม อันนี้กินผัก กินเนื้อหมูเนื้อหมามาหลายวันละ อันนี้สบายไม่ต้องทำกับข้าว ป้าทำไว้ให้
ไปเนี่ยเหรอ พี่เหรอ ลาลา เออเออพี่เอามาไปไปไปใส่ยาบิเลยไปไปจีเป้ไปซันนะเป้นะ เออ ลาไปละก็ใครอยู่วะ เออ ไม่อยากกิน กูไม่อยากอะไรอะไรอะไรก็เนี่ยมา เก้หมดตอนลาเนี่ย กูไม่อยากเก้หมดตอนลาเนี่ย
มีหมึกกินด้วยเหรอ
บ่เมาละเว้ย เออเอ้ นะเออพี่กูเจ
บางที
บายสิ
วันนี้ขอกินข้าวอย่างเดียว ไม่มีอะไรพูด พูดคนเดียว นึกมุกไม่ออก คนข้างๆจะพาไปพบจิตแพทย์อยู่ ปลาเค็มอร่อย กินมากไม่ดีนะ เดี๋ยวความดันขึ้น
โอ้กับข้าวมีเพียบเลยพี่จี
คนรวยอ่ะ
รวยแล้ว <laughs> รวยตลอดชาติมั้ง
คนรวยก็กินกับข้าวเยอะๆอย่างเงี้ย
รวยตลอดชาติรวยตลอดชาติเอาเงินไปแล้ว
ฝากอะไรให้ผัว
ฮะ
ฝากอะไรให้ผัว
ไม่ฝากเอาตังค์ห้าร้อยวะ ให้ไปแล้วพี่เลียบ
ฝากไปเลยพันหนึ่ง
ทำไม
เดี๋ยว
ไม่มีตังค์อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผัวไม่พอกิน
เขาจะเกมไม่ใช่จะเลี้ยงไพ่เขาพอแล้วที่เงินเดือนออกก็เขาจะเอาสามพัน ไม่ต้องหรอก
เอาไปเล่นไพ่เนี่ยนะ
เออสามพันพอแล้วเงินบอกยัง
เออ
เงินเดือนยังไม่ออก แม่พันหนึ่งวะพันหนึ่งก็แล้วจิตใจแย่ดิอันนี้มันสามพันโอ้
ให้มันไปดิ
ยังไม่ได้ตั้งไง
เพื่อนมาแล้ว เพื่อนภูมิ เพื่อนภูมิตัวแสบ เจ็บขาเปล่า เมื่อวานล้มเป็นแผล
ไปไหนอะวิ่งเข้าบ้านมาแล้ว
เจ็บขาเปล่า
ไหนมาดูแผลหน่อยดิ
ฮะ
ไหนมาดูแผลหน่อยดิ
มันก็ไม่ใช่ได้บอกนะพี่ไม่ใช่รู้ตอนแรกที่มันล้มว่ามันมีแผล มันมาให้ดูตอนที่นั่งรถกลับบ้านแล้ว
ไหนมาลุงดูแผลดอน
เพิ่งเก็บไงอาจจะเพิ่งเก็บ
ไม่เจ็บตั้งนานแล้วแหละมันมันพอเวลาเราเล่น
ไหนดูดิไหนดูแผลดิ
นั่นนั่นอาบน้ำก็เจ็บนะอาบน้ำก็เจ็บแต่ว่าไม่เป็นไร
ไหนกลางล้มเนี่ยเหรอ ให้ให้ให้ลุงเทิกดูดิ ยกให้ลุงเทิกดู
มันตึงต้องเอาไว้นี่ทา
ไม่ได้ทา
มันไม่ใช่บอกตอนที่มันล้มที่พี่คุยโทรศัพท์กับยมนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละมันล้ม มันตอนแรกมันเข็นใช่ไหมสไลเดอร์ตอนแรกมันเข็นใช่ไหม
ทานี่ไม่ได้ เดี๋ยวมันทิ่มมือ
ทีหลังท่าไหนไม่รู้พี่แก ขี่แล้วก็ลงมา
อ๋อขูดอะดิ
ยานี้ทา
แล้วพี่แกก็ล้ม
อะไร
ล้มตรงมุมตอนตอนตรงทรายพอดีเลย ที่พี่บอกยมเลยว่ามันล้มแหละ
นั่นก็นั่นก็ไม่ได้
มันก็ไม่บอกว่ามัน
เจ็บไหม
ทายาหรอกมันเจ็บตอนอาบน้ำเมื่อกี้เนี่ย
มันไม่ได้บอกว่ามันมันแผลเป็นอะไรตอนขึ้นรถแล้วมันยกให้ดูถึงได้รู้
ทายาเหลืองทายายัง ทายาเหลือง
แล้วหน้านั่นก็โดนเลย อุ้ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เมื่อวานเนี้ยกลางวันก็ไม่หลับ กลางคืนเนี่ยก็พอจะหลับอะ
พี่บอกว่า
ไปกินกาแฟที่ไหนมาบ้างไม่รู้
พี่บอกว่า เอ่อ เอ่อ อะไรนะ ไม่พาไปหรอก ฉันไม่รักเธอ ฉันรักเธอ
ไปไหนแล้วล่ะ
มันบอกว่า ฉันรักเธอ
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว
มามาทายาก่อนค่อยปั่นจักรยาน
พี่บอกว่าฉันไม่รักเธอ มันบอกฉันรักเธอ มีคนถ่ายรูปติดพี่กับมันด้วยอะตอนที่พี่คุยกับยมอะใน
ไปฟังนะ
เฟซบุ๊ก ประจวบอะ มึงเทิกมันตามรูปใน เฟซบุ๊ก ประจวบอยู่
อืม
เขาถ่ายรูปหมาแล้วเขาติดพี่กับมันสองคนเรียกว่าเฮ้ยนี่เองนี่หว่า
ตกลงเขาถ่ายรูปหมา
เขาถ่ายรูปหมาแต่พี่ก็ พี่ยังเข้าไปคอมเมนต์เลยถ่ายติดผีเสื้อสมุทรด้วย
แล้วเขาว่าไง
เขายังไม่มาตอบสิพี่มึงเทิกมันเห็นเมื่อเช้า
เหรอ
เออแล้วจังหวะพี่เงยหน้าน่าจะตอนที่พี่คุยกับยมนั่นแหละ
มาทายาก่อน
อืม
เดี๋ยวไปเล่นทะเลอีกมาแล้วนี่
ทายายัง
ไม่แสบ
ก็เรียมจะลงน้ำ
เมื่อคืนต้องพอจะนอนก็ไม่นอนนั่นนะ
ไม่แสบลุงทาให้ดูก็ได้
คึกเหรอ
แล้วแถมกลางคืนหลับไปไม่ใช่หลับสนิทนะ
ใช่แสบก็ไปไปทะเลไม่ได้แล้ว
กลางวันก็ไม่ยอมนอนอู้เด็กอะไรไม่รู้
มัน
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่ทายาเข้าไปไม่ได้แล้ว
ตอนตอนชวนกลับนะ มันพูดเองนะพอกลับถึงปั๊บกลับบ้านไอ้พวกนี้เข้ามา
มานั่ง
บ๊ายบายนะทะเล ไม่รู้ไปเอามาจากไหนถามโทษเลย บ๊ายบายแล้วทะเล
เจอกัน
ฮะ
เจอกัน
พูดเองด้วยนะ
บ๊ายบายทะเลเจอกัน
หัวเราะเลย แล้วนั่นแหละพอนั่งรถสักแป๊บหนึ่งเขาก็ยกขาให้ดูว่าเขาเจ็บเขาแสบ บอกเจ็บเจ็บแผลบอกไหนอะอ้าวเป็นแผลนี่หว่า โง่บ้านน้อยไปเที่ยวเนาะ
มาเอายาทาหน่อยเดี๋ยวมันเน่า ทีแรกจูงลงจูงขึ้น ไม่ล้มพอเผลอนิดเดียวเองนั่งขี่แล้วก็ลงไปเลย
ตอนลุงเทิกมาแหละตอนแรกลุงเทิก
ไถ่ไถ่สไลด์
ลื่น
ไม่มามันไม่มันไม่ใช่ขี่
มันชอบอะสไลเดอร์อะ
มันเข็นทีแรกมันเข็นพี่บอกว่าอย่าอย่าอย่าขี่ลงนะเดี๋ยวเจ็บพี่ว่าเดี๋ยวหัวทิ่มมันก็ไม่ขี่มันก็ไถขึ้นไถลงไถขึ้นไถลงพี่บอกหมดแรงยังยังไม่หมดยังไม่หมด
อืม มันชอบสไลเดอร์อะ
อืม ตาไหนไม่รู้ลุงเทิกเดินมาหาพี่แป๊บเดียวพี่แกขี่ขี่แล้วก็สไลด์ลงมาเลยแล้วก็ล้ม
นั่นน้ำพริกอะไรอะนะ พี่ชิมน้ำพริกอะไรนะ
พริกกะปิมันมันนี่ตำไหมจ๊ะ
ทำไมสีแดงมันนั้นนะ
กะปิน้อยอะ ที่น้อยมาขายอะ
เหรอ อร่อยไหม
บอกน้อยโชคดี
หวานหวานเหมือนกับเขาปรุงมาแต่เราก็ไม่รู้ปรุงหรือไม่ปรุงนะมันเหมือนกะปิปรุงอะ
แล้วที่ชิมกะปิสดไหม
ไม่ไม่ต้องห่วงด้วย
กินแต่ว่าอันนี้ของป้าดีตำป้านีก็ตำเปรี้ยวๆอะ
เอาไม่ทายาจริงเหรอ
ของแกแหละ
ไปที่ทะเลไม่ได้แล้วขี้มูกก็ย้อยด้วย
ของป้านีก็ไปเผ็ดเปรี้ยวๆ
มา
แต่ของไอ้น้อยหวานหวานเค็ม
โยกนิดหน่อย นั่งนั่งลง เขาสุดยอดไม่เจ็บ
ๆยังเป็นตัวอยู่เลย แต่แพงไปนิดนึงร้อยนึงอะกระปุกนิดเดียว
ขาวางนี่ไม่เจ็บ
มันเป็นกุ้งมั้ง
พี่ช่วยมันซื้อไงมันช่วยพี่ซื้อพริกก็เลยช่วยมันซื้อเอาพี่ซื้อที่ ตลาดนัด
มันไม่เจ็บ
ครึ่งโลห้าสิบบาทอยู่อะที่พี่บอกยมไหม
อ่า
เป็นก้อนกะปิเป็นก้อนกะปิจืดนะ
ไม่แสบด้วยท้ายเลย ไม่แสบ
อร่อยไหมกะปินะ
อร่อยนะนะพี่ตำน้ำพริกอยู่มันมันจะเป็นแบบกะปิมันไม่เค็มอ่ะมันจะเป็นกะปิจืดๆคล้ายๆหอยน้อยแต่เขาละเอียดกว่าหอยน้อยมันยังเป็นเหมือนเป็นตัวตัวเป็นซุยๆอยู่
ลองดูนิดนึง ลองดูนิดนึง ลองดูนิดเดียว
เป็นกุ้งเป็นกะปิกุ้งกุ้ง
เอาจะรู้ได้ยังไงเราไม่ไม่
อืม เหมือน
ภู
ลอง
หอยน้อยเนี่ย
มาทาลูกไม่เจ็บเดี๋ยวแผลจะได้หาย
วันนี้ไปอีกเปล่า ไปไหม
เนี่ยเดี๋ยวดูขี้มูกนี่ มาทา
เมื่อวานก็ไอขอกเข็ก
เอาต้องทาเวลามันหลับ
โอ้ไม่ทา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 พอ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 
ต้องทาเวลามันหลับ
เอาไม่ทาลุงเพิกก็ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อืม
มันตบบ้องหูหักเลย
ก็เดี๋ยววันนี้เราไปทะเลกันสองคนไม่ต้องพาภูมิไป
ใช่
เออมาทาเร็ว
ฉันไม่รักเธอว่าเธอไม่ทายาฉันไม่รักเธอ
ไม่ทา ไม่ทายาก็เล่นน้ำ
ฉันไม่รักเด็กดื้อ
เล่นทรายไม่ได้
เอามาทาเดี๋ยวอดไป
ก็ไม่เป็นไร
<laughs> แล้วเมื่อคืนมันทาไหม
อืมไม่ได้ทานมัน
ต้องทายาเหลืองไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตึงอักเสบ ทายาเหลืองสองวันก็หายแล้วแผลไม่ลึก
ไม่เอา
คือชิบหาย
นี่ปิดร้านแล้วเหรอ
เมื่อคืนเนี่ยลมหลับก่อนเลยไม่ทาให้มัน
มันนี่ปิดร้านแล้วเหรอ
พี่รันควางแควงมัน
แต่ไปตาย เขาทำ
บ๊ายบายทะเลเจอกัน
เขาจะขี่ขี่กระเลียมกระเลียมไปข้างๆชายขอบแหละเราก็กลัวมันจะสไลด์ลงไป
ว่าพี่รันจะชวนไปเอามะนาวอยู่ บอกว่าลูกไอ้นั่น
อันนี้มันชอบทรายพาไปเล่นดิ มันชอบเล่นทราย
มันมันไม่ได้เล่นสายอย่างเดียวพี่จิ๋ม
อ้าวก็คุยกับมันก่อนดิเมื่อวานพี่ก็คุยกับมัน
เอ อ พี่ถ้าเป็นพี่จิ๋มเป็นน้าป้อมมาได้คุยกับมันก่อนอะ
<laughs>
ได้ ขนาดคุยกับมันก่อนมันยังพอจะลืมคำพูด
เล่นได้นะน้ำทะเลแต่เราต้องเอาเสื้อผ้าไปคอยเปลี่ยนตรงนั้น
ไปกิน วันนั้นที่มันเล่น
เอาน้ำจืดราดแล้วก็เสื้อผ้าเปลี่ยนตรงนั้นเล่นได้ไม่เป็นไรเพราะเด็กมันเล่นมันอบอุ่นอยู่แล้ว
วันนั้นที่มันเล่นน่ะ พี่ พี่ลงหรือเปล่าคลิปที่มันล้มอ่ะ
อืม
มันมันวิ่งวิ่งแล้วมันก็สะดุดขาล้มอ่ะแล้วทีเล็กก็วิ่งมาถอดถอดถอดบอกว่าอย่าไม่ถอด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 
จะได้น้ำมันน้ำมูกไหลไม่หลายวันแล้ววะ
เออจะเล่นน้ำ เออนั่นแหละมาไม่บ้านบ่นด้วยอะ
เด็กนี่มันต้องกินไอ้นี่หรือเปล่า
ไม่บ้านบอกเนี่ยไม่บายพอดีไปเล่นน้ำแล้วแหละ
แม่บ่นนะ
มันเรียกว่าไอยมไม่บ่นไม่บ้านบ่น พี่พาไปเอาเสื้อนั่นแหละ
อืม
งมกลัวมานี่ไม่มีเสื้อ แม่แกเห็นแม่แกแกเอาไอ้ ไอ้แพมเพิร์สให้ด้วยแกว่าเดี๋ยวไม่ต้องอาบแล้วว่าขี้มูกไหล
ขี้มูกมันจะไหลตอนนั่งรถมานั่นแหละ
แล้วมันก็มาดูรถตักดิน
มันเดินลงเงี้ย
ต้องเปลี่ยนผ้าตรง
โค
ป้อมมาเรียกมันก็ไม่ไป
นั้นเลย
ตอนนั้นป้อมไปพักนึง เหมือนเมื่อวานเหมือนกัน
อ่า
ยมไปได้ยมไปได้สักหนึ่งนาทีอะ แม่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 บอกเอ้าแล้วเมื่อกี้แม่มาชวนไม่ไปแม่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 ไปแมคโครแล้ว แม่ไปแมคโครพ่อไปเลยนะ
ค่ะ
พอไปรถดำ
มันบอกเลิก
มันบอกว่าพ่อจะ
แม่ไป
มันเลิกถาม
ไปดูรถดำ
เลิกถามว่าแม่ไปไหน
พ่อ พ่อไปแม่โครแม่ไปรถดำ
แม่ไปแมคโครพ่อไปรถดำ
อ๋อแม่โคนั่นไง
ไม่ใช่แมคโครนะนะขี่รถแมคโครพ่อขี่รถดำเลิกขำกับตาย
ช่างสรรหาจริง
มามอยหอยสังดีฝ่าไปแล้วบ๊ายบาย